สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนพ่อแก้วเห็นอันนี้บ่นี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 ่ เนี่ยตัวบักใหญ่หนึ่ง แพะพี่น้องแพะแกะบ้านเฮานั่นน่ะ แม่นบ่จ้าเอิ้นถือเอิ้นผิดก็ว่ากันไป ตัวใหญ่เนาะจ้าเนาะ อืมแกะเฒ่าพี่น้องแกะเฒ่าเพิ่นเอาไว้อันอันว่าเอาไว้ เอาไว้โกนขนไหมพี่น้อง เอาไว้ตัดขนเอาไว้โกนขนมาซ่านข่อยก็บอกไป อืมอย่าใส่คิดเลิกเด้อพี่น้องเด้อคิดตื้นๆเอาเพื่อจะตัดขนไว้ขาย อืม ตัดขนขายเฮ็ดเสียเฮ็ดผ้าเฮ็ดหยังก็ว่ากันไปเนาะแล้วแต่เธอ เห็นบ่ล่ะจ้ะ ตัวใหญ่เนาะ อากาศสุดยอด อากาศเลิศสะแมนแตนพี่น้องเอ้ยยามใดก็ได้ นี่เขาให้ขับแปดสิบพี่น้อง เกินบ่ได้เด้ กันขับซ่า กันเขาให้ขับแปดสิบเขาขับซ่าแบบขับไปบ้าน ไปตอกตอกแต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 กตอกตอกตามแต่อารมณ์ก็บ่ได้เด้พี่น้องอืม ต้องขับที่เขากำหนดให้เด้พี่น้องขับซ่ากว่านั้นก็บ่ได้เงินหลาย ตำรวจก็จะก็บอกว่าอีหยังกระดอกกระแด บ่เห็นบ่เห็นบ่ที่ดำๆอยู่ไกลๆพุ่นน่ะ งัวพี่น้อง งัว ลมดีพี่น้องเอ้ย ใกล้ถึงบ้านแล้วล่ะพี่น้อง กลับจากบ้านลุงใกล้ถึงบ้านแล้วใกล้แล้ว อีกบ่โดนพี่น้อง อีกไม่นาน งามบ่ถนนหนทาง
Oh, helicopter.
เออโอ้ยเห็นบ่ โอ้ยบ่ทันจ้อย สิให้ถ่ายเครื่องบินคนรวยให้เบิ่งอีกก็บ่ทันเพราะยังคือบอกข่อยซ่าแท้ งามงาม ถ่ายบ่ทันจ้อย อู้น่ะเคยเคยเฮ็ดแกบนะเฮ็ดอันแกลบไหมมันว่า I I speak call it แกลบ
Grape.
แกลบเพิ่นเห็นว่าที่ขาวๆไหมจ๊ะอืมกะองุ่นบ้านเฮานี่แหละจ้ะองุ่นองุ่นเพิ่นปลูกเฮ็ดไวน์อืมเสียงหมาน้อยมันอยาก
You thirsty again?
เย่มันอยากกินน้ำพี่น้องเอาน้ำให้กินแล้วล่ะหมาข่อยมันเป็นอันอิหยังบ่ฮู้ว่ามันเป็นเบาหวานมันกินน้ำดูแท้อยู่คันอยู่บ้านนี่มันกินน้ำดูดูสิบนาทีกินเที่ยห้านาทีกินเที่ยเดี๋ยวจักหน่อยก็แล่นไปกินน้ำจักหน่อยก็แล่นไปกินน้ำจักพอส่ำใดรถหมาก็ได้อืมพ่อใหญ่ว่าแต่มันเป็นเบาหวานหรือเปล่า How long to go? Are we there yet?
We'll be home in twenty-five minutes.
อืม อีกยี่สิบห้านาทีก็ถึงบ้านพ่อใหญ่ว่าอีกประมาณยี่สิบห้านาทีก็ถึงบ้านแล้วพี่น้องโอเค ไปดอกพ้อกันใหม่คลิปหน้าเลยจ้าเด้อเทละเล็กเทละน้อยพอหามปากหอมคอคือว่าล่ะพอหอมปากหอมคอเบิ่งพอหามพี่น้องอันยามใดก็ได้ก็เว้าแต่ผิดก็ฮักข่อยคือเก่าเด้อจ้าเด้อฮักกันไว้ฮักข่อยไว้เด้อจ้าเด้ออย่าซังข่อยเด้อข่อยเป็นตาฮักคือหยังนี่อืมเห็นบ่ไปแล้วล่ะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าร่ำๆรวยๆคือเก่าล่ะจ้าร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ อันนี้มีเห็นเขาขายยังตลาดนัดน้อยบ่นี่เขาเอาของมาวางขายลงเออมาวางขายลงซั่นอัน what is sale in here?
Fruit.
อืมอันขายผลไม้
Apples and blackberries and donuts.
นี่เห็นบ่ น้อยๆนี่ขายโดนัทขายผลไม้น้อยๆนี่พี่น้องและมีเท่านั้นล่ะพี่น้องนอกนั้นบ่มีจอยเห็นบ่โอเคไปดอกจ้าฮักสุขุสุขคนหวัดดีจ้า